กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามนะ ต้องกดติดตามแม่เพชรเลย เพราะแม่เพชรติดตามผลงานของรัฐบาลนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อประชาชนนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบวันนี้นะคะ จะมาสรุปผลครม.นัดแรกนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ก็ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นพักหนี้เกษตรกรนะคะ ทั้งต้นทั้งดอก 3 ปีนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ชัดเจนว่าจะเริ่ม เวลาไหนวันไหน เพราะว่า ต้องมีการเสนอเข้าครม.ก่อนนะคะ แล้วก็ ข้อ 2 ก็จะเป็นลดค่าไฟนะคะ เหลือ 4.10 บาทนะคะก็จะเริ่ม รอบบินเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างมากเลยนะ ถ้าค่าไฟมันลดนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือค่าไฟมันเยอะมากนะคะ ค่ะ ข้อต่อไปก็จะเป็นลดน้ำมันดีเซลนะคะ ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตร อันนี้ก็ ถ้าลดได้ก็เป็นประโยชน์กับประชาชนมากๆแล้วนะคะ แล้วก็คือ ยกเลิกวีซ่าเข้าไทยชั่วคราวเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีประเทศจีน 2 ประเทศนะ มีประเทศจีนกับคาซัคสถานนะคะ แล้วก็เงินเดือนข้าราชการก็จะออก 2 รอบต่อเดือนนะคะ เริ่มมกราคม 2567 นะ ส่วนยกเลิกวีซ่าชั่วคราวของจีนกับคาซัคสถานนี่เริ่มวันที่ 25 กันยา 66 ถึง 29 กุมภา 67 นะคะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชั่วคราวนะคะ แล้วก็ ให้มีการตั้งคณะกรรมการศึกษาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะคะ อันนี้บันทึกไว้เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 อันนี้คือผลสรุปจากการประชุมครม.นัดแรกวันนี้นะคะ ทุกคนนะ แม่เพชรสรุปให้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้เลยนะคะ แม่เพชรก็จะทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ แก้ฝ้านะคะ สบู่ออร์แกนิกของแม่เพชรเป็นสบู่ออร์แกนิกนะผลิตจากธรรมชาติ 100% นะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ ถ้าใครเป็นฝ้าแดดนะคะ ฝ้าแดด ฝ้าลม ฝ้าฮอร์โมนนะ สามารถรักษาได้ด้วยสบู่สมุนไพรออร์แกนิก แต่ว่าจะค่อยๆรักษานะคะ แล้วเราก็อย่าใช้ เครื่องสำอางที่มีสารเคมีนะคะทุกคนนะใครสนใจก็โทร add ไลน์แม่เพชรได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะทุกคนนะดูหน้าแม่เพชรเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ดูหน้าแม่เพชรเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าหน้าแม่เพชรดีขึ้นแค่ไหนก็ไปดูที่ไลฟ์สดเก่าของแม่เพชรนะพิมพ์คำว่าไลฟ์สดตรง playlist นะคะไปดูนะคะ แล้วกลับมาดูตอนนี้นะคะแม่เพชร แบรนด์ของแม่เพชรสร้างมา 2 ปีเต็มนะคะแม่เพชรใช้มา 2 ปีเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เพื่อนๆนะสนใจก็ โทรหรือ add ไลน์ขอดูสินค้าได้เลยนะคะ หรือไม่ดูที่ชุมชนก็ได้นะคะ ที่ชุมชนจะมีตัวอย่างให้ดูแม่เพชรขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าสบู่สูตรนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ อยู่ที่ชุมชนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ